โจโจอยากได้เกมดีอยากมีเกมแท้ได้เกมแน่ถ้าคุณซื้อใจ โจสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับนี่คือรายการ Manga Gamer แล้วพบกับไอเกมมานั่นเองเยี่ยนี่อยู่เกม Happy Wheel นั่นเองนะครับล้อความสุขโคตรล้อเลยยัดเค มึงล้อจริงเฮ้ยดอกอนไฟตะคู่เทปเบยอ่ะจะเออเอ้ยโอ้ยนี่มันโดคิน เฮียสกายริมยัดเคเฟดเฟ่อย่างกับสกายบิม สกิมเบยนะ ไปเบย ฉันเลือกนายพิกาจูโอ้ยคนละเรื่อง ไปไหนไปยังไงวะเนี่ยมันจะไปยังไงเนี่ย กดอ่ะแป๊บนึงมันไปยังไงอะ บอกเราทีดินาย อุ้ยขานี่มึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงขาขาดแล้ว โอ้ยชาร์จชาร์จก่อนย้อยบินไปเลยอุ้ยบินได้บินได้โอ้ยบินบินโอ้โดคินโดคินกมสีมุดมาสีว่าอะไรโอ้ยดูซอยเท้า ดูแม่งซอยเท้าโอ้ยซอยเท้ายังยังรัว อุ้ยอุ้ยชนโอ้ยชน โดคินโดคินก็มาสิมุดมาสิว่าอะไรก็บอกหูได้เวลาแล้วปล่อยมัน ไอคิโมยาทำกัน เข้ามาสู้สิงโตกันโดคินโดคิน ได้เวลาแล้วพวกเราอ้ออ้อ ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออโอเคไม่คว่ำ อ้อฮ่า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 ยะนั่นพุทธาเรา อยู่ทางนู้นอยู่ทางนี้ ทำไมมันมันไม่มันไม่ติงวะทำไมมันไม่ติงมันไม่เข้าใจ หรือว่ามันต้องอ๋อไอ้ยะ อ๋ออ๋อโอเค โอ้ยกูต้องกูต้อง moonwalk กลับไปกลับไปเอาคะแนนเหรอนี่โอ้โห พระเจ้าจุ๋งแป๊บนึงนะมึงติดหางติดหางหางมึงก็โอ้ยหางอ่อนปกเปียกไปไหนเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงถอยยาวถอยยาว โอ้อ่า อันที่สองอ่ะเอ้ยอันที่สองหายไปไหน เชี่ย มีอะไรพังเนี่ยนะ เอ้ยบิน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 โอ้ยได้แล้วโว้ยอุ้ยขาไปแล้ว ขามึงก็อ่อนแอจึงเบยนะเอ้ยถอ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 ยโอ้ย อุ้ย ไม่ทำไม่ต้องทำอะไรขาก็ขาดได้ โอ้ยนี่มึงเล่นไพ่เหรอ แล้วหักขากูเนี่ยอุ้ยหักขากูจ้าง โอ้ยขาดิ้นนะขาดิ้นอ๋อขาดิ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเอ้ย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 เอาคะแนนอ้าวเฮ้ยอันนี้เอาได้แล้วเนอะ เฮ้ยเอ้ยบินออกไปโดคิน เป็ดปะโล โอ้ยทำไมมันสูงอย่างวะไอ้นั่นอะ เป็ดปะโล โอฮิปโป โอมังกรโอ้ยมีดาวด้วย หืมหืมหืมอ๋อโอ้โอ้อา อาฟินเออเอออ่าโอเค ยิบย่อ ใช่ได้อยู่ โอ้ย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 ที่แปดที่แปดเออมึงขึ้นได้เมฟมาก โอ้ยเอ้ยเอ้ยเก้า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 โอ้ย นี่มึง backflip เลยนะโอ้โหอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตัวขาด what the fuck what the fuck ตัวขาดเอาไอ้เหี้ย เอาตัวขาด เอาไม่ทำอะไรตัวขาดโอ้จุ๋ง เออจบพอพอ ด่านนี้พอเลย นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ impossible โอ้เป็นไปไม่ได้อะนี่ผมจะทำเป็นไปให้ได้ให้ดูนะ อ่าเล่นตัว เล่นเอ้ยอะไรวะตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวใหม่เอ็ดเก้เฮ้ยตัวใหม่เหรอวะเย็ดโอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยโอ้ยเพิ่งรู้เพิ่งรู้ โคตรโกง <laughs> เยี่ยมีตัวแบบนี้ด้วยวะ เอ้ยบินบินบินเนาะอ้าวเฮ้ย <laughs> ไปเลย เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ไอเล่นไม่เป็นวะเฮีย พยายามเล่นโอ้ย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 ไอ้เหี้ยเอาใบพัดกูไฟหมดแล้ว ไม่อ๋อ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 ตูดตูดอ๋อฟินอ๋อ ฟินฟินอ๋ออ๋อ ยังยังไม่จบยังยังไม่พอโอ้ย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 เริ่มต้นมามึงก็โอ้อ้าอืออ้าอือเอ้ยเฮียเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เห็นป่าวะ แม่งเอารองเท้ากันลูกลูกขนูได้ เนฟอุ้ยเอา เว้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยยังยังยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยสีโดดโอ้ย สีโฟซีซั่นมึงไม่ใช่สีโดดโอ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิเอาโอ้ยเฮีย มึงมึงก้มหน้าไปหาลูกตุ้มเลย ดอกเอ้ยต้องใช้วิธีโกงโอ้ย มึงมึงไม่คิดจะให้กูขึ้นเลยเหรอเออเออ จ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าอ่าอ่าสีทนได้อย่างเงี้ยละเงี้ยละเอ้ยเลยเลยเลยไอ้สัตว์เลยไอ้สัตว์ ดีดดีตัวลงไปหนึ่งยา อ้า เหี้ยดู อ๋อฟิน โอ้เข้าประตูหน้าถึงประตูหลังเบยทีเดียว อ่าออกออก อ่า อ่า นี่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  อาจารย์พอจะไปแล้วว้าเอาเฮียลูกเอ้ยเฮ้ยมา โอ้เอาเฮ้ยไอ้เฮีย ไปดิไอ้สัตว์ไปไปดิไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วว้า พอสู้เขามาไอ้เอ้ยโอ้ยไปแล้ว อ่ะลุยต่อ เนี่ยเอ้ยต้องมาทั้งคู่แพ็คคู่ไอ้เฮียมาถึงลูกไปแล้วไปแล้วเร็วไปเลย ลูกเกาะไว้ให้แน่นๆลูกไอ้เฮียลูกไอ้สัตว์ลูกลูกมา โอ้ย โอ้ยลูกมึงไปไกลๆตีนอ่ะลูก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  นี่ลูกตีนกา ลูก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 ไปยาวโอ้วิ่งไปเลยโอ้ ไปเลยงานนี้มันนี่ยังยังได้อยู่ยังยังเอาจริงเอาเอาจริงๆละเอ้ยบอเฟรมไคเซอร์ โอ้ยอุ้ยเฟรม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 ว้า ฟักฟัก โอ้ไม่ เออโอเคมาต่อ เอ้ยเอ้ยอุ้ยวัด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  อุ้ยสบายสบายบือโอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อุ้ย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 เชี่ยอุ้ย ไอ้สัตว์ทางทางมึงจะยาวไปไหนนี่ผมผมจะไปให้ได้ นะจงร้อนแรงดังเฟรมไคเซอร์ จงร้อนแรงเหมือนดังใจฉันเบยเออ โอ้ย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 เริ่มเริ่มแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังได้โอ้โหไอ้สัตว์ ไม่ได้วะเออเออหนึ่งผมต้องลองใหม่นะ โอ้การการพยายามมันก็เป็นเรื่องที่ดี นะ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ดีที่ท่านผู้ชมต้องมาดูผมเล่นด่านซ้ำๆนะโอ้ยแต่ถ้าผ่านมันก็จะดีว่าเอ้ยไม่ไม่ทำไมมึงหยุดได้แค่นี้เออไม่เอาแล้วแม่งเอ้ย เออ เฮลิคอปเตอร์ฟันเอ้ยเอ้ย เฮ้ยตัวเออตัวใหม่เนี่ยโอ้ยไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงไปไหนเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย เป่งอุ้ยอุ้ยเอ้าวัดโอ้โหโอ้โหโอ้ยสนุกโคตรสนุกไอ้ตัดอ๋อโคตรสนุกเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหปั่นปั่นเนื้ออื้อหือกูโคตรชอบตัวนี้เลย ตัวนี้ตัวนี้รักเลยรักอือรักรักสุดๆเลย โอ้ยโอ้โหโอ้ยตีลังกาโอ้ยอ้าวเฮ้ยกำ เอ้ยอย่าเพิ่งดี อ๋อ โอ้โหสุดยอดตัวนี้ตัวใหม่นะฮะ เยี่ยมเบยทีเดียว โอ้ เออ Lightsaber Duel yes เฮ้ยเอาดิเอ้ยเฮ้ยดาบลงไอ้สัสดาบดาบกูขึ้นว่าโอ้ยเอาปักหน้ากูหลับเลยเอา ตายครูโอ้ จะเออ เป็นไงล่ะภายในดาบเดียวโอ้โหมึงขี่ดาบ มึงคิดว่ามึงเป็นมังกรหยกเหรอขี่ดาบเอาตาม ขี่ดาบไปสัตว์ โอ้ย เหี้ยขี่ดาบเหินเวหาทะยานฟ้า โอ้ยเอ็กตีมนี้มันต้องเอ็กตีนกันเบอร์ทีเดียวเนี่ยเอ็กตีนไอ้สัตว์ติดใจตัวนี้ว่ะขอเล่นตัวนี้เหอะ อ้าว What What the fuck What the fuck say คนหนึ่งคนหนึ่ง เอ็กตีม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 นี่ นี่ really far yeah yeah อ้าว what the fuck โอ้ไอพวกหลอกหลอกดาวไอ้สัตว์หลอกเอาดาว ไอ้เหี้ยหลอกคุณหลอกดาว yeah เออ yeah yeah อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแบท เมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะเสียงอะไรวะแม่งหลอน เออไม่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 ไอ้ไอ้เหี้ยมีไอ้มีเด็ก ไอ้เด็กเหี้ย เด็กเวน เย็ดเย็ดไปแล้วไปแล้วเอ้ย เอ้ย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 บีคัมบีคัมอะไรบีคัมอะไร เออไม่ต้องให้มึงบีคัมเลยกูตายแล้วเออโอ้โหไปได้เรายังไปได้อยู่มา เออ หลับเบอร์ทีนี้ เนี่ย หลับนี้อีกนานหลับนี้ไม่ลืม เชี่ยกูฆ่าคนแล้วกูผิดเดี๋ยวไอ้สัส กูไม่ผิดเว้ย กูไม่ผิดเว้ยไอ้เหี้ยเด็กมาแล้วเด็กมาแล้ว เออไอ้สัตว์เด็กไม่ตายด้วย อ้าวอ้าว what the fuck เด็กเป็นอะไรวะเนี่ย ต้องห้ามฆ่าคนนี่หว่าใช่ ห้ามฆ่าคนนี่สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ฆ่าคนกูไปแล้วหนึ่งเนี่ย ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ย เล่นเกมนี้แล้วผมเถื่อนจริงๆโอ้ยแม่ง ไม่เถื่อนมันอยู่ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่กูยังไม่ยอมยังไม่ยอมแพ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลงเอ้ยเออได้โอ้ยโอ้ยโดนไอ้สัตว์ไปอ้าวแค่นี้ละไอ้สัตว์เออเมื่อกี้กูไม่ตายทำไมอะทำไมวะ มาเด็ไอเด็กดอก ไม่ตายเออไอสัตว์แม่งอย่างแม่น มาถึงชัดสับหัวเลยเหรอ อะไรวะ เฮลิโอ้ย โอ้ย มามาไอเด็กพี่เออ พอพอ พอพอไม่เอาละ อ่าอุ้ยไอ้นี่เล่นเยอะจริง What the lunch helicopter นี่ spinning วะปอยเย่ นี่ไปละไปละจ้านี่โอ้โหโอ้ยโอ้บินบินบินอีทำอะไรไม่ได้นี่อ้าวตาย What the fuck What the fuck say What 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 the fuck เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้สัสนั่นกระโดดนะนั่นกระโดดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อู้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 เอ้ยยังยังยังไม่ทันไปถึงก่อน อย่างน้อยเราก็ไปถึงดวงจันทร์โอ้ยไปแล้ว ไม่แอร์เลสแข่งเก้าอี้เลย ไม่เอ้าเยี่ยม มา เอาข่วย เอาเฮ้ยไม่ เอาชนะ ชนะแล้ว